สบายดี ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนครับพี่น้อง พูดถึงคนเฮาเนาะ ก็สิมีความฮัก ความชอบ ความเอ่อยินดียินร้ายที่แตกต่างกันไป มันก็อยู่ที่ว่าไผมักแนวใดเนาะ บางคนก็มักกินหรูอยู่แพง บางคนก็มักใช้ชีวิตแบบพอเพียง ก็สิแตกต่างกันไปเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็สิเดินทางเข้าไปสู่จุดหมายเดียวกันนั่นแหละครับ เป้าหมายเดียวกันครับ สุดท้ายแล้วก็จะบอกง่ายๆก็คือว่าเดินทางไกลคือกันครับผม <laughs> ก็ผมเองมื้อนี้ก็ออกมาต่างจังหวัดครับก็สิออกไปออกมาอยู่ระหว่างนนทบุรีกับสระบุรีนี่แหละครับพี่น้องออกมาเฮ็ดคอกไก่ครับนี่นี่คือคอกไก่ที่เฮ็ดพี่น้องคอกไก่เฮ็ดให้เด็กน้อยดอกเด็กน้อยเขาขอมาว่าให้เฮ็ดให้แหน่ว่าซั่นเอ้าเฮ็ดให้มันก็บ่ยากดอกว่าซั่นเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ว่าซั่นก็เลยมาเฮ็ดให้เขานี่ล่ะบัดหน้าตาของคอกไก่สิเอาไก่ตีมาเลี้ยงว่าซั่นไก่ตีไก่เอ่อชนอิหยังของเขาเจ้าล่ะมาเลี้ยงว่าซั่นเลี้ยงไก่ตีนี่ก็สิมีอยู่เด้อว่าซั่น ก็พอรู้จักคนอยู่ว่าซั่นเดี๋ยวสิถามขอไก่ตีจากทีมงานมาให้ดอกว่าซั่นนี่บรรยากาศด้านข้างของไก่ตีคอกไก่ตีก็มาเฮ็ดให้เด็กๆเขาพี่น้องก็โล่งเด้คอกไก่ก็โล่งดีได้เห็นว่าสิเป็นตะข่ายตรงกลางสิเป็นสังกะสีปิดบนล่าง คือลมผ่านถ่ายเทอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะพี่น้อง การออกแบบเฮ็ดคอกไก่เนี่ยก็เฮ็ดให้เขาครับเฮ็ดให้เด็กๆเฮ็ดให้ลูกๆนั่นล่ะอากาศโล่งข้างในข้างในก็สิแยกเป็นสองห้องสามห้องพู้นล่ะเพราะว่ามันขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะคอกไก่อยู่นี่ข้างในนี่คือกั้นเครื่องไปนี้เอ่อทางนี้สิเป็นห้องหนึ่งในห้องนี้สามารถแบ่งเครื่องได้อีกถ้าเป็นไก่น้อยนะแล้วก็ข้างนี้สิเป็นห้องไก่ใหญ่ข้างนี้สิเป็นห้องไก่ใหญ่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในครับก็สิมีห้องไก่ใหญ่เนี่ยใหญ่เติบอยู่เด้โอ้ยสร้างบ่แม่นเฮ็ดโอ้ยสงสัยสร้างใส่บานพับผิดข้างมาเปิดได้เท่านี้โอ้ยเฮ็ดแนวใดเนาะสร้างเนาะเข้าได้จั่งใดล่ะนี่เจ้าก็ได้เนาะอ่า นี่พี่น้องสำหรับคอกไก่ก็สิเป็นแบบนี้ครับข้างในเนาะอืมแล้วนี่ก็สิเป็นทางเข้าอีกห้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิยาวไปนี้อ่าถือว่าใหญ่เติบอยู่เด้คอกไก่แล้วก็ชั้นเทิงหม้องนี้นี่ข้างบนนี่นี่ข้างบนส่วนนี้นี่สามารถไก่ใหญ่สามารถขึ้นนอนได้ทั้งหมดนี่อ่าก็ถือว่ากว้างใหญ่พอสมควรบรรยากาศภายในก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเด็กๆเขาให้สิให้เด็กน้อยเขาเอาอิฐบล็อกมาวางแบบนี้นี่อ่าขอโทษนะครับเด้อวางวางตามขอบเอ่อผนังข้างในนี่นะโดยรอบทั้งหมดนี่เพื่อว่าบ่ให้ไก่เขาเขี่ยออกได้ไก่ส่วนใหญ่นี่เขาสิมักขุดตามขอบแม่นบ่เขาจะมาขุดตามขอบ มาขุดตามขอบโดยรอบเราต้องเอาอิฐบล็อกมาวาง เพื่อบ่ให้เขาขุดออกสองก็คือว่าป้องกันพวกหมาพวกหยังที่ขุดเข้ามาจากข้างนอก มาขุดเข้ามาจากข้างนอกมันก็จะโดนอิฐบล็อกมันก็สิเซาขุดนะมันก็สิเข้าบ่ได้นะประมาณนี้ครับผม ออกมาตามจังหวัดก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มาอยู่ทางนี้ก็ได้ มาอยู่ทางบ้านอยู่ทางสระบุรีก็ได้ก็ดำเนินชีวิตใช้ชีวิตแบบตามสไตล์เนาะครับเนาะของไผของมันเนาะเรียบง่ายตามสไตล์สบายๆแบบ ในรูปแบบของไผของมันที่มักเนาะครับเนาะเป็นบ้านครับ บ้านก็สิประมาณนี้ ใช้ชีวิตฟรีสไตล์ตามแล้วแต่ว่าผู้ใดมักจั่งใดเนาะ อาจจะไปใช้ชีวิตในรูปแบบของไผของมัน สำหรับไผที่มักกินหรูอยู่แพงก็ดีเนาะเพราะว่าเพิ่นคนสิกินหรูอยู่แพงได้นี่คือว่าเพิ่นต้องแบบว่าใช้งบประมาณหลายเดะเพิ่นต้องแบบมีมีภูมิที่แบบมีความสามารถเอ่อที่สิอยู่ในจุดนั้นได้นะประมาณนั้นแหละก็ว่ากันไปตามนั้นครับ ตามนี้ครับพี่น้องทุกคน ได้อะไรมาวะ ได้อะไรมา